โอ้ย บักหล่า ที่หลับที่นอนนั่นน่ะ หือ <laughs> แลนด์มาร์คเอ้ย แลนด์มาร์ค มาครับ โอ้ย ขี้กระตือกแปรติดเสื้อเห็นบ่ ที่หลับที่นอนน่ะมุ่นเบิดแล้วนั่น เออ อะไร ทำไม หือ มีปัญหาอะไร แลนด์มาร์คมีปัญหาอะไร <laughs> นี่ ถอดปลอกหมอนน่ะ ไปซักเร็วๆ อ่ะ สวัสดีค่ะ พูดไปพูด อยู่ข้างหลังนู่น นู่น นู่น พูน พูนเร็วๆ ไปพูนเร็ว พูน ไปพูนแล้ว ไปพูนแล้ว <laughs> โอ้ย แลนด์มาร์คเอ้ย เอา หนูจะสะบัดน้องขนาดนั้นไม่ได้ เดี๋ยวน้องขาดนั่นน่ะนะ น้องขาดทำไง ฮะ น้องตายเลยนะ <laughs> น้องตายเลยนะ น้องตายเลยนะ ฮะ โอ้ย
เนี่ยเอาขาดหมด อันถุง
นั่น อยู่กับคนดูไปน่ะ วิ่งมาทำไมวิ่งหนีไลฟ์สดมาทำไมล่ะ ไลฟ์สดตลอด นะ หนูจะมาทำไมหนูไม่อยู่กับคนดู คนดูเขาจะดูอะไรล่ะดูที่นอนเปล่าๆเหรอ โอ๊ย เดี๋ยวคนดูเขาเหงาเลย มาแม่เดี๋ยวนะน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนน่ะ <laughs> อย่าสะบัดที่ล่ะเดี๋ยวแม่นั้นตีตา เอ้ยจับเนี่ยก็บ่ได้ จับหน่อยเดียวนึง หวงเถอะดอก
หวงกันเนาะ กำลังเล่นอยู่มันหยอก กำลังกินกำลังเล่น ยามมันหยอกแท้ๆ ติดพักมันก็
<laughs> เปลี่ยนเสื้อไหมฮะเปลี่ยนเสื้อเปล่า น้ำบ่อาบเปลี่ยนเสื้อ น้ำบ่อาบเปลี่ยนเสื้อเอา น้ำบ่อาบก็เปลี่ยนเสื้อเอาเนาะบักหลาเนาะ มาเปลี่ยนเสื้อมา ใส่สีเหลืองเนาะ ถ้ามีเสื้อสีเขียว บ่มี
สีเขียวมีรถ
โอ้ยนี่มันเสือกอซิลล่า มันเป็นเสื้อนะ
มาดูยากมาก
ใส่แต่เมื่อวานแล้ว มามาอึบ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  อึบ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  อึบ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  ปล่อยน้องก่อนที่ล่ะ เดี๋ยวมาเสื้อหนู เออเอา เป็นชีเปื่อยแล้วมัน ไหนดูหน้าไหนดูหน้า เป็นชีเปลือยแล้วนี่ ว้ายเสือไผคือหอม มันจะใส่สีเหลืองไหม โอ้ยเสือสีเหลืองก็แตกอะมึงนะ <laughs> หนูอย่ามากัดผ้าที่ล่ะ หาหม่องว่าง เฮ้ย เป็นชีเปลือยเลย เบิ่งเบิ่ง ว้ายขนเป็นก้อนมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง จะขยี้เลย โอเค โอเค หายแล้ว หายเป็นก้อนแล้ว ไป จะเก็บ อันนี้ออกให้ ใส่เสื้อป่ะไหนดู เนี่ยขี้กระตือกแปรเต็มเสือยังไงไปยางทงมาเต็มเสืออยู่ขี้กระตือกแปรเพิ่น อีดำดำ ลูกหลายโผดมากเลยพุ่นน่ะ หลายโผดขี้กระตือกแปรสวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนที่ดูไลฟ์สดแลนด์มาร์กอยู่นะ แลนด์มาร์กเป็นเด็กผู้ชาย แลนด์มาร์กเป็นเด็กผู้ชาย ถามว่าพันธุ์อะไรไม่รู้ <laughs> ทุกคนคิดว่าเป็นพันธุ์อะไรเม้นมาก็ได้นะ บอกให้รู้หน่อยว่าแลนด์มาร์กเป็นพันธุ์อะไร พันธุ์พุดเดิ้ลหรือเปล่า พ่อแลนด์มาร์กมีพี่น้องเป็นขนหยิกๆนะ เป็นขนหยิกๆแต่แลนด์มาร์กนะขนตรงขนยาว อุ้ย Happy วัน Valentine's Day ครับที่ไหนแลนด์มาร์คบอกพี่ๆเขาหน่อยนี่เร็วๆ กิ่งไปแล้ว ขี่กระตือกแปรนี่หลายโพดเก็บบ่ทันเบิดนี่ ไปย่างอยู่ทงมา ปัดตอนเอาไปซักมันยัง บ่ติดกับผ้าตัวอื่น ลดแล้วล่ะใส่เสื้อบ่บักล่ะใส่เสื้อบ่ มันสิหนาวเด้ ไหนดูเล็บ เล็บก็ ให้ตัดแป๊บเดียวเมื่อวาน ไหนดูนิ้วนี้ก่อน ตัดเมื่อวานเนี่ยขาหลัง เฮ้ยหวงคือ เบิ่งกีตาร์บ่ เบิ่งกีตาร์บ่ บ่มี ไหนดูฟันไหนดูฟันแหว่ ไหนดูฟันไหนดูฟันมาดู ไหนจะได้แปรงฟันไหมเนี่ยนะเฮ้ย เศษอาหารเต็มเลย อ่ะดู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 อ่ะดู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 อ่ะดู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 ปกไว้นี่ปกไว้นี่ปกไว้นี่ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อสีเหลืองให้ <laughs> แหลนมาโอ้ยแหลนมา อ่ะดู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 อ่ะดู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  สวัสดีครับแลนด์มาร์คเอง แลนด์มาร์คคนเดิมจะใครล่ะ แฮนน้องอยู่ แฮนน้องจุน หนู ใส่เสื้อมา จะได้หล่อๆนี่เร็วๆ เก๋าคือคัก มาใส่ตัวนี้เนาะ ใส่ตัวนี้เนาะใส่ลายปลาเนาะเอาลายปลาดีกว่าเนาะ ลายปลาสีชมพูนี่เข้ากับวันวาเลนไทน์เลยสีชมพู เสื้อมัดจุก <laughs> มันยาวหลายมัดจุกไว้ ฮะ ใส่เสื้อไหม เดี๋ยวเขาจะว่าเป็นชีเปลือยนะ ฮะ เดี๋ยวพี่เขาว่าเป็นชีเปลือยนะ <laughs> ขยับ ขยับไปขยับไป มามา ยุงกัดเฮาอยู่บ่มา มายุงกัดเฮาบ่มา เสร็จโจรเลยเสร็จโจร เสร็จโจรไปพูด <laughs> เดี๋ยวพาห้องให้มันจะเปื้อนหมอน อ่ะ อืม อ่ะ เล่นรวดมัน จะใส่เสื้อก็บ่ใส่ มา หืม อุ้ย อุ้ย หมาขี่หวงเอ่ย หมาขี่หวงเอ่ย โอ้14 นาทีแล้วมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะพอบ่ สวัสดีครับ แลนด์มาร์คเอง แลนด์มาร์คเป็นน้องหมาผู้ชายนะ <laughs> ใส่เสื้อชมพูวันนี้ธีมวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ไปเที่ยวไหนเนาะวาเลนไทน์เนาะ เอาใส่เสื้อมาเอาใส่เสื้อมา ใส่เสื้อหล่อๆเลย เอาหัวออกมาก่อน เออ เอาแขนมา เอาแขนมาเร็วๆ แขนมาก่อน แขนมาแขนข้างนี้ด้วย แขนข้างนี้ก่อนนี่เพิ่งมูฟดิล่ะ อันนี้ก่อน แขนมา จึ๊บอ้าวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว <laughs> <laughs> สวัสดีพี่ๆเขาหน่อย สวัสดีพี่ๆเขาหน่อยเร็วๆสวัสดีครับพี่ๆครับ
คนเบิ่งหลายปานใดล่ะมา
แฟนมาร์กเอง แลนด์มาร์กเอง อะไร พ่อทำอะไรเนาะ โอ้ยขี้เหนียวหลาย มองน้ำแม่เพิ่น สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน ทุกคนได้ดอกไม้กันหรือยังเนาะ ทุกคนได้ดอกไม้กันหรือยังเนาะวันนี้วันวาเลนไทน์
มาส่งให้เมียมา
ส่งมาให้แลนด์มาร์กหน่อยนะ <laughs> ส่งมาให้แลนด์มาร์กหน่อยนะ ได้เวลานอนแล้วได้แบบนี้แลนด์มาร์กเศร้าละบัดนี้เศร้าเล่นแล้ว <laughs> นอน นอนทับน้องไว้ นอนแล้วบัดนี้ นอนแล้วจะนอนแล้วอีกจักหน่อยก็นอนแล้วนี่ ได้เวลาแล้วได้บัดนี้ ห้อม10 โมงแล้ว อือ จุ๊ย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 อะจุ๊ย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  หนูจะนอนหรือยัง ฮะรอแม่ รอแม่หรือ หนูจะนอนหรือยัง น้องนอนแล้วเห็นไหมนะน้องจูนนอนแล้วนะ แม่มาก็นอนที่หลังนอน ถามแม่ได้ยังไง ถามแม่ น้ำบ่อาบแล้วเปลี่ยนเสื้อทุก มือละโตมือละโตเสาแรงไหม เสาตัวหนึ่งก่อนนอนก่อนนอนนี่ต้องเปลี่ยนออกอีกได้แบบนี้ <laughs> ก่อนนอนนี่ต้องเปลี่ยนออกอีกแบบนี้ พอบุหรี่มาพอบุหรี่
ขีดถ้าหามขึ้นนี่ กินจะกินหลายเด้อนี่เด้อหามกินหลาย
แลน มาร์คอ้วกแตกเมื่อคืนนะ
อืมอาหารมีอะไรก็มี
แลนมาร์คอ้วกแตกเมื่อคืน
แอะ
แอะออกเลย
แอะไม่ตากเอายังไม่ตากมันนี่สร้างเดี๋ยวมานี่
มาอ้อนี่เด้ที่นอนเอาที่นอนไปตากเนี่ย มานี่มามาผีมามาพื้นนี่มาให้พ่อเอาหมอนไปตากไป มานี่มา มานี่เลย เออไป
เข้าตัวได้บ้างนี่
เด้ อืม ไป <laughs> นอนซะบักล่ะ
ตายมาชุดนี้ โต
สิงโตว่าจะเอาไปซักกับท่านได้ซักจักเทื่อ
ไป
ต้องซักมือนะเดี๋ยวขนสิงโตร่วง สิงโตว่าอยู่ข้างหลัง เอาใส่กันเมื่อวานเมื่อก่อนก็ได้ใส่มันหนาว ขี้กระตือแปรมันติดฮอดตุ๊กตาเธอน่ะ
ลองหาดูว่า
หึ
เสือ
แลนด์มาร์คเอง เป็นตาซังมากเลย
หาไปดู
หึ
เสีย
แลนด์มาร์ค รีวิวน้องจุ่นไหม น้องจุ่นทำไมถึงชื่อน้องจุ่น มันเป็นตุ๊กตาหมาชื่อน้องจุ่นนะไม่มีอะไรมาก อืมมาขอดูหน่อยมาขอรีวิวหน่อยเร็วๆเร็วๆขอรีวิวน้องจุ่นหน่อยเร็วๆ ฮะ21 นาทีแล้ว21 นาทีแล้ว รีวิวน้องจุนหน่อยสวัสดีครับ ทักทายแลนด์มาร์คได้เด้อ ฮัลโหลสำบายดี <laughs> แลนด์มาร์คเอ้ยเนี่ย แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คเมื่อไหร่จะนอน ฮะ เมื่อไหร่จะนอนเมื่อกี้เหมือนจะนอนแล้วนะ โอ้ เมื่อกี้เหมือนจะนอนแล้วก็ลุกขึ้นมาอีก พอเอาหมอนไปตากให้แล้วเห็นบ่ เมื่อไหร่จะนอนเนี่ยฮะ เธอ มันมืดมืดว่ะ พ่อปิดไฟ พ่อปิดไฟแล้ว นอนซะบักหลานอน นอน อีหยังนี่ โอ้ย หัวเป็นก้อนได้จั่งใดนี่เบิ่งแหน่ ฮะ หัวบักหลาเป็นก้อนได้จั่งใด
หน้าบ้านนี่บ่ล่ะเปิดได้เลย
อืม ฮะ หัวบักหลาคือเป็นก้อนได้ ขยี้ก้อนก่อน เป็นสังกะตังบ่ หึ บักหลามันคือเป็นสังกะตังได้ คือจั่งหัวบ่ได้ไปมุดทางใด หึ บักหลาไปมุดทางใดมา หัวเป็นสังกะตังอยู่ นอนซะติล่ะ นอนซะ นอนซะเร็ว บักหลานี่บ่ยอมหลับยอมนอนนะ บักหลานี่นะ ฮะ เกาหัวให้ก็สินอนแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย แลนด์มาร์คเลย ไปแลนด์มาร์คปิดไลฟ์ก่อน แลนด์มาร์คปิดไลฟ์ก่อนนะ โอ้ 23 นาทีแล้ว บ๊ายบายครับทุกคน แลนด์มาร์คปิดไลฟ์แล้วนะ